เธอจะตายยังเธอยังต้องอยู่ หากพูดว่าจะตายเธอนั้นยังต้องอยู่บทเพลงที่เคยได้ฟังเขียนเอาไว้เองตลกดีที่มันก็ถูก จากใจแม้ว่าจะตายฉันก็ไม่แคร์แต่ว่าคนรอบตัวมาตายฉันก็คงต้องแคร์กับตาที่ไม่ลืมเลยนะว่ามีอยู่แค่เพียงไม่ชอบเอง แค่ทำไมกับคนจากไปหรือว่ายังคงอยู่ที่ฉันไกลจากตัวเราก็เป็นแค่แฟชั่นหนึ่งลองคิดดูดีๆว่าหากมีชีวิตสันติคือเรื่องที่แสนวิเศษน่าดู จอทีวียังเอาแต่ฉายบุคคลที่สิ้นไปขอแค่เพลงบรรเลงให้ลองได้ฟังและฉันก็เศร้าใจเพียงลำพังยังมีเด็กน้อยคอยนั่งดูอยู่ความคิดขึ้นมาลอกเลียนแบบตามถูกเกลียดชังด้วยชีวิตของตัวเองก็พอแล้วถูกผลักดันคุณค่าที่มีจนมันไม่เหลืออะไรและบทเพลงที่ยังมัวร้องอะไรกันอยู่อย่างนั้นบอกฉันรวมถึงเธอว่าเราต้องฆ่าใครถูกเกลียดชังด้วยชีวิตของตัวเองก็พอแล้วพอได้แล้วที่พูดว่าตายไปซะก็คงดีและหากเราจะมองดีๆจริงๆก็คงได้รู้ว่าเรากำลังโดนประชนในชีวิตเราอยู่ แม้ไม่มีแสดงฉันก็ยังต้องอยู่ถ้าบทเพลงกันไปเช่นนี้ให้ตัวเองนั้นได้อยู่ใช้ชีวิตต่อไปแม้ความหมายยังไม่รู้แม้พระเจ้าเปิดทางมันก็ยังคงไร้ประโยชน์ แต่ในใจมันอธิบายยังไงคงจะไม่ชัดเจนเพราะว่าฉันต้องทนเพียงเดียวดายยามดึกนักถึงไม่มีอะไรคืนนี้ฉันก็ยังต้องเข้านอนลำพัง ความเยาว์วัยโดนบังคับก่อนเวลาตื่นขึ้นมาในวันนี้เราต้องโตเป็นผู้ใหญ่สักวันหนึ่งไม่นานก็คงจะถึงเวลาที่ต้องร่วงโรยราเหมือนเช่นดอกใบไม้ที่มันเหี่ยวเฉาพวกเราก็รู้ ไม่มีใครจดจำว่าชีวิตเราเป็นยังไง คิดว่าถ้าหากฉันไม่ตายก็คงจะดีไม่เหลือรู้นะว่าเป็นได้แค่เพียงเพ้อฝันกลางวัน ความจริงจะตายก็แบบเดิมฉันก็ยังไม่แคร์แต่ในใจจริงๆเพียงอยากมีชีวิตเพื่อคนที่แคร์มีชีวิตบนความขัดข้องที่มันยังไม่หายมีเพียงแค่ฉันผู้ตะโกน อะไรที่มันดีก็ปล่อยไว้ให้มันยังคงดี ไม่ต้องการจะตายก็ถูกแล้วใช้ชีวิตที่มี มันก็ไม่เป็นไรถึงต้องกลายมาเป็นเช่นนี้ ก็แค่หัวเราะไปคนเดียวตลอดกาลถูกเกลียดชังในชีวิตของตัวเองก็พอแล้ว ไม่รู้ถึงความหมายจริงๆของความสุข ต่างเกลียดชังชีวิตที่เหมือนว่าใครกำหนดมา และฉันรวมถึงเธอถูกสาปให้ง่ายได้ถูกเกลียดชังด้วยชีวิตของตัวเองก็พอแล้ว และก็นะที่พูดออกมาโดยไม่ได้คิดอะไร ไม่เคยรู้ว่าการจากลามันเป็นอย่างไรเพราะพวกเรากำลังโดนประชนในชีวิตเราอยู่ ความสุขใจ การจากลา หรือความรัก สายสัมพันธ์เหล่านั้นช่วยกันคิดและวาดฝันเอาไว้ เป็นของที่จะหาซื้อมาได้ด้วยเงิน ในความจริงพรุ่งนี้ฉันนั้นแค่ต้องตายไป จะอะไรก็ล้วนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรอวันตาย ถึงอารุณถึงสายันวนลีไปหรือล่วงโรย ต่างรุ่นทุกช่วงเวลาที่ต้องมีใครสักคนต้องไป อนาคตความฝันเราจะต้องการไปทำไม ก็แค่เธอมีชีวิตเลยไปฉันต้องการเพียงเท่านี้นั่นแหละ บทเพลงนี้ เราเรื่องเล่าออกมาจากใจแล้วโดนชีวิตชิงชังมันก็พอแล้ว สักวันพวกเราก็ต้องตาย มันก็ทั้งเธอ และก็ตัวฉัน เราก็ต่าง ไม่มีทางจะยื้อเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ แต่ถึงเป็นอย่างนั้นยังพยายามจะมีชีวิต แบกรับเอาชีวิตนี้มันไว้ในตัวเอง จะฆ่ามันจะไม่ยอมหัวเราะมันจะไม่ตาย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 จะไม่ยอม